สวัสดีครับพี่น้องพอกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่แปด เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เวลาประมาณสองทุ่มพี่น้อง อยู่ที่สมพานฟาร์มกบบ้านโนนราศีตำบลขอไร่ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหันสารคามหาสารคามนะครับ มาเบิ่งกบลูกกบนะครับที่อนุบาลในกระชังน้ำนะครับเว้ยกระชังบกนะครับหรือว่าบ่อพลาสติกมันอันเดียวกันนะพี่น้อง มันก็คือพลาสติกคือกันนะกระชังบกก็ทำจากพลาสติก เออมันบ่อพลาสติกก็ทำจากพลาสติกคือกันนะพี่น้องนี่ เห็นบ่พี่น้องมาเบิ่งสภาพ กบน้อยนะครับลูกกบนะครับความแข็งแรงของเขา เบิ่งพี่น้อง ความสดชื่นของเขาเห็นมั้ยเขาจะบ่อยู่ซื่อๆเด้ ตีงอกแงงอกแงกัดกันอยู่หั่น นะครับ นี่คือการสุขภาพของเขาที่เป็นยังไงนะครับ ว่าเขาสมบูรณ์ว่าเขา สมบูรณ์บ่เบิ่งความสมบูรณ์ของเขานะครับ นี่พี่น้องเขาก็แก๊กก็แก๊กจังซี่ละ มีลูกกบที่สมบูรณ์นี่พี่น้องแต่ว่าบ่ตัวใหญ่ปานใด เอาโดนคันจงมาอีกจักสองสามมื้อแตกใส่ได้บ่นี่กินกันได้บ่นี่พี่น้องอันนี้กำลังพอดีใส่กำลังพอดี ใส่ตัวละบาทนะครับนี่ซ้ำนี่ นะครับ เห็นบ่พี่น้องกำลังพอดี มันจงมาอีกว่าโดนสองหมื่นสามหมื่นแตกใส่ตัวใหญ่ได้บันไล่กินกันบอกบ่รู้บ่รู้เพิ่มขึ้นได้บันนี้ การเขาสิจำหน่ายกับช่วงนี้พอดีพี่น้องนี่ นะครับ นี่ พี่น้องอยากได้ก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์เก้าหกเก้าสี่เก้าแปดเก้าเจ็ดหนึ่งตัวละหนึ่งบาทนะครับ ศูนย์เก้าหกเก้าสี่เก้าแปดเก้าเจ็ดหนึ่งนะพี่น้อง เขาจะลั่งกินเงียอยู่ เมื่อการกินเงียของเขาพี่น้อง คอยๆก็แก๊กก็แก๊กไปจากตัวไหนหิว ตัวไหนว่าหิวก็เสยนะครับ บางที่ตัวนึงเปลี่ยนไปตัวนึงสวบกับเลยสวบขาเจ้าของไว้สวบขาหมู คนมาไม่ต้องกินนะครับ นึงเปลี่ยนไปตัวนึงสวบกับนะครับ ถ้าเบิ้งพี่น้องผมนี่เบิ้งผ้าเบิ้งว่ากบที่ในบ่อพลาสติก คล้ายๆกันหรือว่าบ่อทอพี่อีบ่อพี่อีนะครับ ส่วนมากบ่อพลาสติกมันใส่นะครับที่เห็นเขาเจ้า เป็น เอฟ ซี นะครับโพสต์อยู่ในเฟซบุ๊ก ตายย้อนหยังพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งเรื่องมันเต้นขึ้น แต่ว่าเขาเต้นขึ้นบ่อนี่ซ้ำนี่แหละนี่พี่น้องถ้าซ้ำนี่ก็เต้นขึ้นมาได้นี่เห็นบ่ เขาเต้นขึ้นมาได้ นี่เห็นบ่มันมึนพี่น้องเห็นบ่ กบมันมึนนะพี่น้องบ่พลาสติกมันมึนเลย มันขึ้นบ่ได้นะครับมันได้ตายน้ำนะครับมันมันว่ายน้ำรวมมันตายนะ จมน้ำตายนะพี่น้อง สำคัญนะพี่น้องเห็นบ่มันขึ้นบ่ได้นะ น่ะเห็นบ่ขึ้นยังไงก็บ่ได้ ครับมันมึนได้นะ เห็นบ่พี่น้องว่าขนาดบ่น้อยซ้ำนี่ก็ได้เห็นบ่ ขนาดตื้นๆซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่แต่ว่าเขาบ่บักสูงเลย บ่น้ำก็น้ำมันสูงบัดนี้ เพราะน้ำมันสูงมันก็เมื่อยตัวบัดนี้ว่ายน้ำทั้งว่ายน้ำทั้งกระโดดขึ้นทั้งทั้งปีนขึ้นนะครับตีนปีนขึ้นฟังนะครับ มันก็ตายมันไม่มีกำลังนะครับมันหมดแห้งก็ตายเลยนะครับ นี่ เห็นไหมพี่น้องนี่แหละตายการตายที่สุดเลยในบ่อพลาสติกนะครับ ส่วนมากมือใหม่ที่บ่รู้จักดอกโดนๆไปค่อยรู้จักว่ามันตายไปตายไป พุ่นละตายหลายๆพุ่นละจังคุ้มค่า จนว่ารู้สึกว่ามันคุ้มค่าว่า เรียนรู้ก็สิตายหลายเติบคืออย่างผมเหมือนกันตะกี้ อันนี้ บ่กินเหยื่อพี่น้อง แต่ว่าก็บ่น่าเกลียดนะครับบ่เป็นดัก บ่ดักแหลม นี่ตัวนี้ เลี้ยงบ่ใหญ่นี่พี่น้องเห็นบ่ดักแหลมๆนี่ตัวกลางๆเห็นบ่ บ่กินเหยื่อย่านเขานะครับนี่ จังสีบ่เอานี่ครับ นี่ เห็นบ่มันอยู่ฟังๆดอกหมูดักแหลมนะครับ ย่านเขานะครับ ถ้าหมูนี่เสยนี่บ่มีดักแหลมนะครับ ใหญ่ข้าวเดียวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนี่พี่น้องเห็นมัน ว่าถ้ามีเงินซื้ออาหารเขากินบ่ซั่นน่ะนะครับ แต่ว่าอาหารก็ต้องอาหารดีๆเด้อเด้บ่เป็นอาหารปลาดุกเด้ คันว่าอาหารปลาดุกก็บ่ได้เด้พี่น้อง เคยกินอาหารดีๆไปไปกินอาหารปลาดุกก็ ขาดวิตามิน นะครับ ขาดโปรตีนไปนะครับ เขาก็สิบ่ใหญ่ดีมันเท่าที่ควรนะครับมันกำลังหัดกินอาหารเป็นนะครับ นี่ เมื่อวานมันก็กินเพิ่นเป็นเด้ผมก็กินอาหารเป็นมื้อนึงว่านมื้อนี้นะ เต็มเต็มเต็มเลยนี่กินเต็มเต็ม พอมันให้ลายบักลายเลย นี่มันลายลายเกี่ยงดินเลยเห็นปะ นี่ บ่เหลือได้มื้อนั้นฮอดมื้อเช้ามานะครับ ถึงวันให้ก็เหลือนะครับ มื้อเช้าก็ให้ก็เหลืออีกกันแต่ว่าตอนเย็นนี่บ่เหลือได้มันแดดร้อนนะครับ แต่กันสุขภาพเขาก็ดีเห็นป่ะพี่น้อง ปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งโอเคเลยนะครับ นี่ สุขภาพลูกกบนะครับ หมูนี่เลี้ยงง่ายนี่เอาไปเลี้ยงผู้เลี้ยงก็ได้นะครับ แต่ว่าจะอธิบายไอ้เอาไปเลี้ยงอนุบาลในบ่อพลาสติกให้ต้องจังซี่พี่น้องน้ำไม่เลือกนี่น้ำมาซ้ำนี่เลยนี่ เห็นบ่พี่น้องเพราะเขาตีนได้นี่ไหมก็ซ้ำนี่ไหม หมองไหนไม่น้ำเขาสิไปเรียกหมองอยู่หรอกหมองไหนหมองไหนไม่น้ำเลยเขาก็บ่อยู่หมองไหนตื่นเขาก็บ่อยู่เขาอยู่ประมาณนี้นะครับ บางตัวได้ขี่ข้านมันก็ขึ้นไปอยู่บกเห็นบ่เห็นบ่ ขึ้นบกก็ลงมาลงมาขึ้นบกอยู่นี่แหละพี่น้องเห็นบ่ ทุกตัวมันติดเสมอกันนะครับ บ่เอาผมติดเสมอกันเล็กน้อยอยู่ ปรับให้เสมอกันพยายามให้เสมอกันดีๆนะครับ นี่ขนาดเสมอกันดีมันก็อยู่ดีนะพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่เขาอยู่เขาอยู่จังซี่ล่ะเขาแต่ว่าเขามักสะอาดเด้คันสกปรกเขาอยู่บ่ได้เด้ ติดเชื้อโรคเด้พี่น้อง เขาอยู่แบบสะอาดสะอาดให้เขานั่งได้นี่เห็นนั่งจังซี่ นี่คืออนุบาลที่บ่อพลาสติกหรือบ่อซีเมนต์คือกันนะครับ ยาแท้ๆนะครับ ก็ท่านก็เอาเป็นแบบแพร่เลย แพร่เขานั่งในน้ำนะครับได้อยู่ นั่งในน้ำหรือเอาต้นบัวบัวต้นไหน ผักบุ้งนะครับแล้วผักบุ้งกับแพร่ให้เขานั่งได้ดีๆง่ายๆนะครับ แย่เขาลอยน้ำป้อมแปมป้อมแปม คันลอยน้ำป้อมแปมป้อมแปมเรียบร้อยเลยพี่น้องถึงว่าสิมีแพร่อยู่กับซ้ำคันเขาลอยน้ำมันมีโอกาสตายได้นะครับต้องเขานั่งข้างล่างคือถึงแพร่ ต้องให้มันแพร่พ่อนะครับให้นั่งข้างล่างอยู่นะครับคอยบ่ตาย นะครับ ส่วนมากมือมือใหม่เพิ่นเป็นคือกันกับผมตอนแรกนะ ผมก็โอ้ยกบเองคือตายแบบมึงตาย ตายเหตุคือจมน้ำตายนะครับส่วนมากนะครับ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องผมสิไปปลูก ต้นตะไคร้ไว้พี่น้องซับเพิ่นเด้อ ผู้ใดว่าท่านซับก็ซับเด้อพี่น้องเด้อซับตะไคร้กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ